ตายหนึ่งตายหนึ่ง ลูกซองตายหนึ่ง
สวย หน้าผมตัวหนึ่ง
อยู่ล่างตรงนี้ตัวนึง
ฝั่งนี้เลยพี่ฝั่ง mark ผมเลย รอบๆผมเนี่ยฝั่งนี้เลยเนี่ย
เฮ้ยมันลุยน้ำไปชุบตัวหนึ่ง อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ตายตายสองตายสอง <laughs> บัสเก็บสแกนหน่อยดิ
โอเค ใช่ใช่
มันเห็นตัวเดียวเห็นตัวเดียวไม่รู้ว่ามาตีหนึ่งหรือเปล่า
ขอสแกนอีกทีดิระเบิดมาอีกแล้วชิบหายแล้วกู
ตีใหม่มาพี่ตีใหม่มาทางพี่พี่ถอยเลยยก
ทางผมเหรอ
ใช่ใช่ ทางบ้านเล็กเนี่ยฝั่งตรงข้ามแม่น้ำ
ขึ้นชาร์จว่ะขึ้นชาร์จว่ะ
ผมได้แล้วพี่ลงมาประตูนี้
ตาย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 ขอสแกนขอสแกนอีกทีขอสแกน
พี่ลงมาประตูนี้พี่ลงมาประตูนี้พี่ลงมาประตูนี้ เดี๋ยวพวกพี่เดือดร้อน
ไปแล้วผมกลับแล้วผมกลับแล้วผมกลับแล้ว
เข้าประตูมาเลยพี่ อ๋อโอเคพี่ลงทางข้างบนได้ไหม
ข้างบนข้างบนข้างบน เล่นข้างบนมีที่ให้เล่นมากกว่า
โอ้ยแมว
ตายอีกหนึ่ง <laughs> ตายหนึ่งตายหนึ่งอยู่ใต้บ้านตัวหนึ่งทางขวาทางขวาอันนี้ วินฟิลกูเอาเรื่องว่ะ ล็อกเข้าหัวล็อกเข้าหัวแซด ตายสอง <laughs> วินฟิลแม่ง the best เหลืออีกหนึ่ง อ้าว ไอสัตว์เอ้ยในแกนคาบายตายบนบ้าน
A few moments later.